จากตอนแรกจำนำข้าวได้ 70,000
อืม
ข้าวล็อตนั้นของแม่หนูขายได้เท่าไหร่
ข้าวขายได้เกือบ 400,000 ค่ะ
Wow.
ในช่วงนั้นก็จะมีแบบการเปิดกลุ่ม
อืมๆอ
จุฬามาร์เก็ตเพลส
ใช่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 
าๆ
ธรรมศาสตร์และ
ใช่
ใช่ๆๆอืมๆๆอืม
การฝากร้านอะไรอย่างเงี้ยกระเทยก็แบบว่าเอ้ยเรามีข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะค่ะ
เอาไปขายให้พี่ๆที่มหาลัยดีกว่า
เออๆๆๆๆอืม
เออ
นั่นแหละค่ะก็โพสต์ไป
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีออเดอร์เลยศูนย์
ค่ะ
ทำไมตอนนั้นได้มาคิดไหมได้มายังไง
โพสต์เฉยๆว่าเรามีข้าว
อืม อืม
เฮ้ยแต่การซื้อข้าวทางออนไลน์ตอนนั้นน่ะเรานึกไม่ออกเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคือ
จะซื้อยังไงส่งยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
question แรกที่โอวาได้รับคือทุกคนน่ะชาวบ้านเขาบอก จะมีใครสั่งข้าวออนไลน์กินวะ
อืม
โอวาก็เลยบอกเอ้ยข้าวเราก็ดีแล้วเรา
อืม
ค่ะค่ะ
มันยังขาดอะไรอีก
อา
อือๆๆ
เนอะขาดการส่งเสียงให้มันดัง ขาด
อืม
อืม
ความเป็นไวรัลขาดการตลาดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยโอวาก็เลยทำคลิป
อืม
เป็นลิปซิงเพลงกลางท้องไร่ท้องนาพี่จ้าพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ๋อ
อยู่กลางท้องไร่ท้องนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โพสต์ไปในกลุ่ม เหมือนเดิม
อืม
คือไม่ใช่แบบว่าขายไม่ออกแล้วยอม
ค่ะ
ค่ะๆ
แพ้
อือๆๆ
ไม่ใช่ก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันขาดอะไรไป
มันเกิดจากอะไร
ค่ะอืม
ใช่เราอาจจะส่งเสียงไม่ดังพอหรือ
อืมค่ะ
ค่ะ
เปล่า
จากตอนแรกจำนำข้าวได้ 70,000
อืม
ข้าวล็อตนั้นของแม่หนูขายได้เท่าไร
ข้าวขายได้เกือบ 400,000 ค่ะ
ฮะ
โอ้โฮ
300,000กว่า
ใช่เกือบ 400,000 เลย
การขายข้าวทางออนไลน์ในตอนนั้น
อืม
แค่แบบหมดยุ้ง
ทุกคนคะคุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ